นี่ก็มาตามถนนท่าแพนะครับแล้ว มาโผล่ตรงสะพานนวรัตน์ก็เลี้ยวซ้ายมา จะมาทะลุท่าแพ แล้วเดี๋ยวเขาจะพาเข้าไปในเมืองนะครับ ตรงนี้ก็จะไป ทะลุประตูท่าแพนะครับที่เป็นจุดเช็คอินอีกจุดนึงของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ นี่กลางคืนก็จะเป็นไฟสวยงามมากนะครับ ที่นี่ก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก ผ่านประตูท่าแพมาก็จะพาไปวัดลอยเคราะห์นะครับ วัดลอยเคราะห์ นี่ วัดลอยเคราะห์อยู่ตรงถนนลอยเคราะห์ถนนลอยเคราะห์นี่ก็ไปทะลุตรงไหนบาซ่านะครับ ถนนลอยเคราะห์นี่ก็ ถ้าเทียบกับที่กรุงเทพก็ ถนนข้าวสารนะครับที่มีนักท่องเที่ยวกลางคืนเยอะมากนะครับแถวนี้นะครับ วัดก็อยู่ในนี้ ก็เหมาะสำหรับ คนที่เดินสายนะครับ ไหว้พระ ขอพรช่วงปีใหม่นะครับ ไหว้พระ9วัด แจ๋วเลยมาเชียงใหม่นะครับ อยู่บ้านเด่นวาไรตี้จะพามาวัด ที่มีความหมายที่มีชื่อดีๆนะครับ มาไหว้แล้วเฮงและปังนะครับ นะ วัดพันตองวัดพันตองนี่ก็จะอยู่ติดกับวัดลอยเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าวัดลอยเคราะห์ถึงแล้ว ยังไง วัดลอยเคราะห์ ข้างในนี้เดี๋ยวเราจอดตรงไหนนี่เนาะ ไม่จอดข้างหลัง ตรงนี้ทางขวามือก็จะเป็น โรงเรียนยุพราชนะครับ เราจะเลี้ยวไปตรงทางซ้ายมือ จะไปวัดดับภัย ชื่อดีดีนะครับ ชื่อเป็นมงคล เหมาะสำหรับ คนที่เดินสายไหว้พระ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับแนะนำอยู่ในเกาะเมืองนี่เองครับก็ ขับรถวนไปวนมาก็จะได้หลายๆวัดเลยนะครับ วัดดับภัยวัดดวงดี วัดลอยเคราะห์นะครับวัดชัยมงคลนะครับชื่อดีๆงั้นเลยครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะ เดิน เลาะเที่ยวนะครับเดินเลาะชม นู่นนี่นั่นในเมืองนะครับ พระทุกคนนะครับ หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจ หยกขาว ตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถนะครับของวัดดับภัย ช่วงนี้ในเมืองก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะครับเดี๋ยวจะพาเลาะวัดในเมืองนะครับ <laughs> ไม่อยากไปกดแกเขาปล่อยให้เดินตามสบาย ตรงนี้วัดผ้าขาว จริงวัดเยอะมากครับเชียงใหม่ ยังพาเที่ยวไม่ทั่วเลย จากตรงนี้ก็เป็นซอยนะครับเข้ามาก็เดี๋ยวจะไปทะลุ ทางไปประตูท่าแพนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ พวกนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับแล้วก็รวมทั้ง นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับก็จะเริ่มทยอย มาเที่ยวเมืองเชียงใหม่ มาเข้าดาวกันที่นี่ก็ เยอะเหมือนกันนะครับแต่ละปีที่ผ่านมาก็เยอะ ที่ประตูท่าแพ เดี๋ยวจะเลี้ยวไปวัด วัดดวงดีนะครับเดี๋ยวนะ ตรงนี้ถนนท่าแพ ก็จะมี ถนนคนเดินนะครับ ทุกวันอาทิตย์ก็คือวันนี้นี่เองนะครับ ของขายยาวพืชไปจนถึงหน้าวัดพระสิงห์ นักท่องเที่ยวเยอะมากคนมาซื้อของเยอะมากนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ แต่ส่วนมากก็น่าจะรู้เนาะว่า ถ้ามาเชียงใหม่ก็ถ้าวันเสาร์ก็ถนนคนเดินวัวลายนะครับ แถววัดศรีสุพรรณ วัดที่มีพระอุโบสถ เงินนะครับ สวยๆนะครับ สวย เพราะแถวนั้นก็จะเป็นวัด ชุมชนที่มี ช่างเงินนะครับ อยู่เยอะนะครับแถววัดศรีสุพรรณแถววัวลายย่านวัวลายนะครับ ตรงนี้ท่าแพ ผ่านวัดพันอ้นมานะครับเมื่อกี้ วัดพันอ้น ก็จะมีร้านขาย อาหารเยอะแยะมากครับ มีโต๊ะนั่งนะครับถนนคนเดินวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวก็จะไปทางอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับเลี้ยวขวาสี่แยกไฟแดงตรงนี้ นักท่องเที่ยวก็จะเดินชิวกันนะครับ หากิน เดินชิวกัน ทั้งไทยทั้งเทศ เทศนี่ก็ฝรั่ง ทางตะวันตกนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวฝั่งเอเชียเรานะครับ คนจีนเกาหลีก็เยอะนะครับ เกาหลีก็มาเยอะ เราก็จะเลี้ยวขวาไปทางอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ วืดเลี้ยวไปแล้ว <laughs> ต้องใช้ skill เล็กน้อยนะครับ เพราะรถมัน เปิดสวนกันนะครับ ก็ อาศัยความว่องไว แต่ค่อยๆขับนะครับ ก็จะรู้กันนะครับ ก็จะคอยเบรกคอยอะไรให้กัน อันนี้หอหลวงพญามังรายนะครับ เดี๋ยวก็จะมานะครับ อยู่ติดกับวัดดวงดี เดี๋ยวจะหาจอดแถวนี้เพื่อที่จะ เดินไปวัดดวงดีนะครับ ชื่อดีดีนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่หาไหว้พระ เก้าวัดนะครับ <laughs> สายมูนะครับ ก็แนะนำวัดนี้ด้วยนะครับ ตรงโน้นก็เป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับเขาก็จะมีงานอะไรกันนะ ตรงนี้นะครับ วัดดวงดี ก็จะอยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ แนะนำเพื่อนๆมา ชื่อดีครับ เหมาะกับ เดินสายไหว้พระเก้าวัด ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็หลังจากที่เรา ไปวัด ลอยเคราะห์นะครับลอยเคราะห์ลอยโศกเสร็จแล้วนะครับเอาเคสนะครับ ก็มาที่วัดดับภัยนะครับ วัดดับภัย จากวัดดับภัยก็มาวัดดวงดีนะครับ วัดดวงดี วัดชัยมงคลนะครับ ชื่อดีๆนั่นเลย วัดพวกนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว สร้างตั้งแต่ สมัยพระเมืองแก้วแล้วนะครับ ปีพุทธศักราช 2039 นะครับ ก็ 500 กว่าปีแล้ว เดี๋ยวพาเขาไปไหว้พระประธานก่อน เวลามาวัดนะครับเราก็จะมาไหว้พระประธานก่อน ถ้ามีพระอุโบสถเราก็เข้าไปไหว้ ถ้าเกิดเขาเปิดนะครับ แต่พระอุโบสถทางเหนือนี่ก็เขาจะห้ามสุภาพสตรีขึ้นนะครับ เพราะว่าก็จะมีสิ่งของ ที่เป็นวัตถุมงคลเป็นอะไรที่อยู่ ภายในโบสถ์นะเขาก็จะ ไม่ให้สุภาพสตรีเข้านะครับ ก็เป็นวัดโบราณตั้งแต่ สมัยพระเมืองแก้วนะครับ กษัตริย์ล้านนาโบราณ เมื่อ500 กว่าปีที่ผ่านมาตรงนี้พระอุโบสถนะครับ ตรงนี้พระอุโบสถนะ พระอุโบสถก็สังเกตง่ายก็จะมี ใบเสมานะครับ เสมา ที่เวลามีงานบุญนะครับ อย่างทางภาคกลางก็จะนิยม ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ข้างล่างใบเสมาจะเป็นหลุม ที่เขาฝังลูกนิมิตไว้นะครับ แล้วก็พอเสร็จพิธีเขาก็จะปิด แล้วก็เอาใบเสมาวางไว้ข้างบนนะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ พอมาไหว้ ที่มาเที่ยว วัดนี้นะครับ วัดดวงดี นั่งก่อน ก็เดินเลาะมา จริงๆต้องทางนี้ต้องเป็นทางหน้านะครับ ข้างหน้า ตรงหน้าวัดเนี่ยนะครับ ก็ พา เดินเลาะซอยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงข้างวัดเนี่ยนะครับ ตรงครัวรัตนา เดินเข้าไป จะไปทะลุ หอ พญาเมงลายนะครับ หรือพญามังลาย ซึ่งเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่หนึ่งซึ่ง คนส่วนมากไม่รู้นะครับ ไม่รู้แต่จริงๆอยู่ มีความสำคัญมากนะครับ อยู่ตรงติดวัด ดวงดีนี่เอง พาไปนะ เป็นซอยนะเล็กๆ
That's why the town authority built the three king monuments over there to show respect and honoring, because he built two cities, Chiang Rai and Chiang Mai. This become two best city in Thailand.
ในชีวิตของ ขอให้ท่านทุกๆคนจงโชคดี